สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ ทาง YouTube นะครับ ช่องพันมันสำปะหลัง Channel ครับ TikTok ครับ พีรพล177นะครับ วันนี้พามาชมมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15นะครับ มันที่รับรองพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตร ปี 2562 ครับ ประมาณมิถุนายน 2562 นะครับ ที่รับรองพันธุ์นะครับ เป็นมันพันธุ์ล่าสุดของศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองนะครับสำหรับมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15นะครับ มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15นะครับ เป็นมันที่ ต้นโตเร็วนะครับ คุมยากได้ดีครับ ปลูกง่ายโตไวครับ ผลผลิตสูงแป้งสูงครับ แป้งเฉลี่ย 8 เดือนจะอยู่ที่ 29% ถึง 32% นะครับ ผมวัดดูที่ ไร่ของผมนะครับ ตอนกุมภาพันธ์แป้งจะอยู่ที่ 32% ครับ มัน 8 เดือนครับ สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15นะครับ เหมาะสำหรับทำมันเส้นนะครับ ขายโรงงานขายแบบวัดแป้งครับ แต่ถ้าถามว่าขายมันรวมนี่ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะ ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับ มันที่มีแป้งกับมันที่ไม่มีแป้ง มันที่มีแป้งสูงน้ำหนักก็จะดีตามมาด้วยนะครับ เป็นมันที่หัวมาเร็วครับทำมันอายุสั้นได้ครับ สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15นะครับ เป็นคู่ผสมของ ตัวเกษตรศาสตร์ 80 นะครับ ใช้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ปลูกล้อมรอบด้วยระยอง 5 ระยอง 7 แล้วก็จะมีระยอง 72 อีกตัวหนึ่งครับ ปลูกล้อมรอบนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์แบบเมล็ดพันธุ์ปลิวนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะขยายพันธุ์นะครับ สำหรับมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง15นะครับ ลักษณะของเขาก็จะออก คล้ายๆระยอง 7 นะครับ เหลืองครับสำหรับลักษณะก้านใบครับ ออกก้านใบต้นตรงนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยแตกกิ่งนะครับ ไม่ค่อยแตกกิ่งจะเป็นมันต้นตรงต้นสูงครับ ต้นเก็บง่ายนะครับ ใช้เครื่องปลูกได้ครับตัวนี้ สำหรับเข้าเครื่องปลูกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากได้ท่อนพันธุ์ไปปลูก ขยายไว้ทำพันธุ์นะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ 0987122933 ครับ 0987122933 นะครับ ID Line ครับ พีรพล177 ครับ PEERAPOL 177 ครับ ไลน์นะครับสำหรับ Facebook ผมนะครับพีรพล เกาเกี้ยงนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ PEERAPOL เว้นวรรคนะครับ KAO KLEING ครับ กลุ่มต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับค้นหาครับจะมีกลุ่มอยู่ครับผมเป็นผู้ดูแลกลุ่มอยู่นะครับ ท่านใดที่หาท่อนพันธุ์มันสำปะหลังหาต้นพันธุ์มันสำปะหลังครับเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้กันได้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ปลูกมันสำปะหลังนะครับใครๆก็อยากได้ผลผลิตที่ดีนะครับ แปลงนี้ผมไม่ได้รองพื้นนะครับใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวครับ แปลงนี้ผมใส่1688ครั้งเดียวตอนอายุ2เดือนครับแล้วก็เก็บหญ้า ใส่ปุ๋ยแล้วก็เก็บหญ้ารอเก็บเกี่ยวนะครับ ใส่ปุ๋ยประมาณไร่ละประมาณกระสอบกว่าครับกระสอบครึ่งนะครับ ผมแปลงนี้ผมใส่1688นะครับ ใส่ปุ๋ยเป็น1688นะครับสูตร1688เคมีนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่ผมแต่ผมใช้ของทอมวันครับปีนี้ราคาถูกหน่อยประมาณลูกละ1,000ครับถูกสุด ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวครับ รอเก็บเกี่ยว ต้นก็อายุ10เดือนกว่าครับ10เดือนกว่าจะเข้า11เดือนครับ แปลงนี้ครับ สำหรับท่อนพันธุ์นะครับผมตัดที่20เซนติเมตรครับตามแนวกว้างกล่องเบียร์ครับน้ำหนัก7กิโลกรัมท่อนระยอง15ก็จะได้สักประมาณ80ถึง100ท่อนนะครับ ตัดสดนะครับส่งทุกวันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ แอด สำหรับท่านที่สนใจนะครับตอนนี้ผมมีเกษตรศาสตร์80ระยอง15เกษตรศาสตร์เบอร์38ไม่รับรองพันธุ์นะครับ พวงเพชรไม่ได้รับรองพันธุ์นะครับพวงเพชรก็150บาทครับ แล้วก็มันสำปะหลังพันธุ์ใจแอนนะครับ สำหรับใครที่หาพันธุ์อยู่ ว่าอยากได้ปลูกมีอีกตัวก็คือมันสำปะหลัง ทาน ทำขนมได้แล้วก็ขายโรงงานได้ครับมีพิรุณ2พิรุณ4นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับหาต้นพันธุ์มันสำปะหลังไปปลูกไว้ขยายไว้ทำพันธุ์นะครับ บางพื้นที่ก็ฝนเริ่มตกแล้วก็ยินดีด้วยครับราคามันสำปะหลังปีนี้ก็ ค่อนข้างถือว่าดีนะครับเมื่อเทียบกับราคาปุ๋ยราคาอะไรถ้าผลผลิตดีก็ พอได้ค่าปุ๋ยพอเหลือค่าใช้จ่ายไว้ลงทุนนะครับ อาชีพปลูกมันสำปะหลังอย่างเรานะครับราคาก็ขึ้นอยู่กับ โรงงานกับ ผู้รับซื้อเนาะ ถ้าปีนี้ราคาปุ๋ยก็น่าจะขยับลงมาบ้างแล้วครับ ก็ถ้าราคาปุ๋ยไม่ดีปีราคาปุ๋ยขยับลงมาปีหน้าราคามันยังดีแบบนี้เกษตรกรก็พอลืมตาอ้าปากได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สำหรับชาวไร่มันสำปะหลังครับ กว่าจะได้เงินครับแต่ละบาทครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ราคาแต่ละพื้นที่ก็คง3 บาทขึ้นนะครับ ของผมก็3 บาท 10 3 บาท 20ราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าราคาก็มันแล้วแต่พื้นที่เนาะบางพื้นที่ใกล้โรงงานก็จะราคาดีหน่อยไปถึง4 บาทแล้ว สำหรับ พื้นที่ที่ห่างไกลของผมเป็นพื้นที่ห่างไกลหน่อยมีร้านรับซื้อก็ร้านเล็กๆเขาซื้อเพื่อสับมันเส้นซื้อมันรวม ก็ขายได้ที่ราคาประมาณนี้ครับ3 บาท 10 3 บาท 20ครับ ถามว่า ก็พออยู่ได้ครับเมื่อหักลบต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้วพอมีเงินเก็บครับสิ้นปีมาพอได้ใช้จ่ายใช้ ในครัวเรือนครับ อาชีพที่อยู่กับบ้านครับเกษตรกรครับอาชีพพ่ออาชีพแม่ที่ทำต่อๆกันมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับYouTube ต้นพันธุ์มันสำปะหลัง Channel TikTok นะครับ @พีรพล177นะครับ กลุ่มมันสำปะหลังครับต้นพันธุ์มันสำปะหลัง search คำว่าต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เผื่อมีพันธุ์ใหม่พันธุ์แนะนำท่านใดที่สนใจ ก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ